Se, to bananer i én banan.
น่าจะได้แล้ว เอาได้แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไป เดี๋ยวเราเอาไปห่อเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้ Thai Udon จะพามาเฮ็ดข้าวต้มมัด ใบเตย กินใบเตยนะคะ ไส้กล้วย แล้วก็มีถั่วดำ นี่ นี่เลย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเราแช่ไว้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้น้ำกะทิกับใบเตย เราปั่นเรียบร้อยแล้ว น้ำกะทิใบเตยก็มี เกลือ แล้วก็มีน้ำตาล ใบตอง แล้วก็มีกล้วย อันนี้เราก็ ถั่วนี้เราก็ต้มแช่ไว้ข้างคืน แล้วเราก็มาต้ม ใส่น้ำกะทิลงไปเลย น้ำกะทิปั่นกับ ใบเตยนะคะ แล้วเราก็จะทำการผัดข้าวแล้ว ใส่น้ำตาล นี่เราใส่ห้าช้อนโต๊ะ เกลือ คน คนน้ำตาลกับเกลือให้ละลายกับน้ำกะทิเนาะ น้ำกะทิใบเตยหอม เริ่มหอมใบเตยแล้ว เนี่ย เราเอาข้าวลงไปผัด ข้าวเหนียวลงไปผัด นี่น่าจะได้แล้ว เอาได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไป เดี๋ยวเราเอาไปห่อเลย
วันนี้ Thai Udon in Norway lager
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดไส้กล้วย มีไส้กล้วยหวีนี้เราซื้อมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามโคน
Se, to bananer i én banan.
แล้วก็อันนี้ ถั่วดำ ข้าวเหนียว ใบเตย แล้วก็มะพร้าว แล้วก็มีเกลือน้ำตาลนะผสมกัน นี่เราจะตัด อันนี้เราจะทำข้าวต้มมัดลูกครึ่ง ใบตองเราซื้อมา หนึ่งใบ สามสิบห้าโคน เดี๋ยวเราเราจะเอา กระดาษ กระดาษเอบากับบาคาปะเพียกระดาษที่ว่าเราอบ ของนะ ใส่ข้างนอก จะเป็นลูกครึ่ง สองอัน เริ่มเลย เราจะใส่ถั่วก่อน ก็ใส่ถั่วก่อน ใส่ถั่วก่อน แล้วก็ใส่ข้าว ใส่ข้าว มานานมาเดียวอะไรทู
Ja.
ใส่เลย อืม
Så sier han det at det er jo de bremsene du bytta på da vi var på verkstedet med han.
เดี๋ยว อันนี้กล้วยใส่ลงไปเลย
Og det, og det var jo i april.
Kan du spise?
เดี๋ยว
Sant, og det bare
ห่อเลยค่ะห่อเลยห่อ ห่อข้าวต้มมัด
ni måneder siden.
ข้าวต้มมัด เนาะ
Og så fant han ut at det er de som, ja, de som klemmer rundt hjulene gjerne når de skal bremse, det, den var ødelagt.
ห่อข้าวต้มมัดลูก
Og den kost, den, den kosta
ครึ่ง เห็นไหม
Ja, for at du har bremsene stått på hele tiden, og så gikk den hele tiden. Og den kosta tre tusen kroner med
ได้แล้วห่อหนึ่งห่อใส่เรา
T V. Og den han bytta på i dag, for at for ti måneder siden.
เราใส่ซึ่งเราไปเลย
Fra han som gikk til bilen sjøl. Og at det var fem års garanti på de.
Sånn.
På.
Holder du.
Så han hadde sendt han inn, sa han, og håpte han
Så sånn.
อืมแล้วนมน้อยห่อข้าวต้มแล้ว
skulle få pengene igjen.
Så brette.
Så jeg mener,
Nei.
Sånn bretta
hvis du ikke hadde sånn at det vet han, så skal han bytte han,
den
Sånn.
Hålla
så styrer han
hålla in sånn.
ni måneder.
Holde, ja.
Ja, så det andra.
Han skulle få prøve, sa han, på de pengene.
Holde inn. Så andre.
อืมปอกกล้วยให้ก่อน
Og så det andre han skulle bytte nå, det, sant, det kosta tolv hundre
Sånn.
อืม
kroner for den
Og så her.
Jag berätta.
lyspæra, og så ser jeg at det kan jeg kjøpe på Biltema til fem
Så brette vi det.
Ja.
hundre.
Sånn.
อืม
Og den fjø, de fjørene, de som han har tolv hundre kroner stykket på, de, de selger for fem hundre
Mhm.
ไหมเราหั่นอย่างนี้เลย
kroner på
ไม่โดน
Biltema gratis.
ไม่โดนมือเลย
Så jeg avtalte med han da at jeg, jeg, jeg skal se om jeg får tak i delene sjøl. Og så kan jeg velge om jeg skal ta han på jobben til å skifte det med meg, og så at jeg bare viser han meg etterpå. Eller om at jeg hadde delene med meg bort og så skulle jeg
ห่อสาม
Sånn.
fikse og skifte.
Ja, så blir det bra. Ja.
Jeg har gjort riktig.
อืมโอ้ยกล้วยหวีใหญ่ๆโซนกล้วยหวีใหญ่ๆ
Se! Det to har jeg lagt.
Ja, tre.
Og du har lagt en.
อืม
Nå skal jeg lage en til.
Ja.
Fyrverkeri på rommet.
Ja. Mm.
Ja, de sender fyrverkeri, det får dommerne skal få se.
Ja.
Ja, nå var det halv seks, ja, fire. Ja. Ja.
Ja.
Nei, den er skeiv.
Og det var det at jeg kan vet du, som jeg kan
Ja.
Den er jo ikke jeg føler at den er. Ja.
Sånn.
Bretta helt inn rundt inni.
Øh.
นึ่งใส่หม้อใส่ซึ้ง
Tror du jeg rekker en til?
อ่านึ่งใส่ซึ้ง
Nei, jeg tror ikke det.
เลย ผ่านไปยี่สิบนาที เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกันว่า ว่าจะเป็นยังไง สุกหรือยัง กินฟลัววะ
Mhm.
อร่อยไหมโยเนส
Det blei.
แซ่บหลาย กินข้าวต้มมัด และข้าวต้มมัดสิ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดทำเอง
Det var varmt. Nakke tomat av
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ทำเอง
ทำเอง
ทำเองเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะละเชื่อทำเองมันคือเยอะละเชื่ออร่อย
Det blei.
แซ่บหลาย Jeg må spise sånn du smaker godt. Det blir kald.
Det er varmt.
Ja. โอ้ร้อนร้อนจากเตา
Varm.
Ja.
Jeg er ferdig.
อืมเรียบร้อยทำข้าวต้มมัดเสร็จเรียบร้อยได้สองถาดใหญ่ๆเลย นี่ เรากินไม่หมด
Ha det.
เออเรากินไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวเราเอาไป
Ha det.
อืมจ้าจ้าจ้าฝั่งหนึ่งไม่มีใบตอง ขาดใบตองหมดก่อน อีกอีกฝั่งหนึ่งมีใบตอง อันนี้ทำข้าวต้มมัดลูกครึ่งนะคะ ใช้ใบตองและใช้กระดาษห่อ อร่อยมากโยเนสชอบกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาดา
Ha det. Nå går jeg.
อืมก็ไปสวบนะคะ ไปนอนนะคะ บ๊ายบาย
Vent litt.
นัตเตสวบาดึกแล้วครับเนี่ย Ja. Natti, sova gott.
Godnatt.
Ha det, sova gott.
Godnatt.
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 Mamma glad i deg. Gå og sova.
Godnatt.
Ja, gå og sova. Bye bye.
บายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โอ
Ha det.
้